ฉะนั้นพระเถระในประเทศไทย จึงหาวิธี ที่จะทำยังไงมาขอเราให้เราทำแบบไหนก็ได้เพื่อให้มันไปกันได้บ้าสิทำแบบไหนก็ได้มาแบบนี้ ส่วนกรรมฐานนั้นใครจะถือยังไงเราไม่ได้ว่า แต่พระวินัยเนี่ย 9,000 ข้อเนี่ยให้ถือเหมือนกัน เพราะเป็นพระบัญญัติให้ถือวินัยตรงเป๊ะ ห้ามไม่ขัดไม่ให้แย้ง แต่ส่วนกรรมฐานนั้นใครชอบอะไรก็ ของใครของมันหรอกอันนั้น ไม่ยาก แล้วทีนี้ส่งคนมาชวนเราให้เรา หย่อนกว่าเดิมไหมอุ้ยบ้ามันต้องส่งคนมาบอกเราท่านเจอวินัยอีกท่านต้องเคร่งขึ้นอีกกว่านี้นะครับมันต้องอย่างนั้นอันนี้มาขอให้เราลดลงไหมปะโถ กูจะไปให้ใครสนสะพายกูแล้วลากไป กูไม่ทำแล้ว ไอ้นั่นอ่ะผอ.วันนั้นมาก็โอ้ยทำยังไงครับ จะทำแบบไหนเพื่อให้เราเนี่ย เปิดทางให้แก่คนมาศึกษา นี่มาใหม่ก็มีไม่ใช่เหรอ ประตูรั้วก็ไม่ปิดมันบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องประตูรั้ว มันเป็นเรื่องถ้าเราทำแบบเนี้ย คนจะตื่นตัวแล้วจะแหกหนีจากศาสนาเท่าที่เมื่อเห็นป้ายอันกวนตีนไปแล้ว เรียนหรือหนี เรียนก็มีหนีก็เยอะไง ฉะนั้นเมื่อเรื่องอะไรเกิดขึ้นมันต้องหาเรื่องที่หักล้างกับตัวนั้นออกมามันมีไว้แล้ว ตอนนี้เรื่องพระหาเงินนี่เต็มบ้านเต็มเมืองพระคอร์รัปชันเต็มบ้านเต็มเมืองพระทุจริตเต็มบ้านเต็มเมือง เมื่อพระทุจริตเต็มบ้านเต็มเมืองเราต้องเอาเรื่องพระทุจริตที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นอันตรายนี้ออกมาให้คนรู้จัก หาว่าเราทำลายศาสนาทีนี้ ปะโถ ทีนี้ หาวิธีล็อกคอเราไม่อยู่ ล็อกด้านไหนก็ลื่นล็อกด้านไหนก็ลื่น ก็เลยส่งคนมาลูบๆคำๆเรา โอ้ยเห็นอกเห็นใจคนที่โง่หน่อยเงี้ยล่ะเขาบอกว่ามันมีคนหลายระดับ ต้องเห็นใจพวกที่ยังไม่รู้เรื่อง บ้าสิเราไม่ได้พูดกับคนที่ไม่รู้เรื่องเราพูดกับไอ้พระ30 40 50 พรรษาขึ้นไป พวกนี้ต้องเปลี่ยนก่อนเขาไม่ใช่จะให้เด็กเล็กๆที่ไม่รู้เรื่องมาเปลี่ยนก่อนถูกไหม พวกผมขาวเหมือนกันหัวล้านเหมือนกันเนี่ยต้องเปลี่ยนก่อนเขาเด็กๆอ่ะ ถูกไหม แต่ผอ.สำนักพุทธน่ะจะมาชวนเราให้หาทางเปลี่ยนเอาเด็กก่อนผู้ใหญ่ โถจะมาเปลี่ยนเอาเณรก่อนพระเถระได้ยังไง เปลี่ยนพระเถระนั่นแหละก่อน หากมันไม่เปลี่ยนก็มันจุกตายไปแบบนี้ก่อน ใช่ไหมเราไม่ได้ฆ่ามันนี่ไม่ต้องอาบัติ จุกตายกันเอง หากเหลือเราเป็นภิกษุอยู่คนเดียวไม่มีใครแล้วทีนี้เราจำต้องเป็นอุปัชฌาย์ จะบวชภิกษุออกไปเผยแพร่ศาสนาแบบนี้ไม่มีใครขวางสบาย เราไม่ยอมลงให้ใครถ้ามาดึงเราสนตะพายให้เราไปอีกด้าน ดึงให้เราเลี้ยวไปตามเขาเราไม่ไปนะ มาตามธรรมวินัยนี้แหละใช่ไหมล่ะพระที่ดูอยู่อ่ะแล้วพวกที่แอบดูเราอยู่อ่ะจะมาหาวิธีมาคุยกับเราจะส่งพระนั้นพระนี้มาคุยกับเราส่งคนที่เป็นเพื่อนเรามาคุยกับเราส่งคนใกล้หมู่บ้านใกล้เรามาคุยกับเราไม่ต้องถ้าจะคุยออกเหนือนอกไปจากธรรมวินัยนี้ไม่ต้อง มันเสียเวลา ถ้าจะคุยหาทางมาไปแบบเดียวกันนี่ถือศีล 9,000 ข้อเหมือนกันนี่ กล้วยกล้วยเลย ไหนว่าศีลมีค่ากว่าเงินมีค่ากว่าสมบัติใดๆทำไมจึงไม่อยากรักษาไว้ เงินไม่มีค่าอะไรสมมติว่าได้มา100 บาทกินข้าวขี้ไปแล้วแล้วไปแล้ว หมดแต่ศีลถ้ารักษาไป100 ข้อล่ะ ไม่ ต้องหามาหรอกพวกท่าน ผมไปกับพวกท่านไม่ได้ แต่ถ้าจะขอร้องว่า ให้สอนอยู่ในวงแคบๆก็สอนอยู่ในแคบแล้วแต่พวกควายนี่มันพากันออกไป นี่ไม่คิดเลยว่าจะไปหาแจกอะไรอย่างนั้น เมื่อเขาอยากเอาออกไปขออนุญาตหน่อยไม่อนุญาตต้องอาบัติทุกกฎ เนี่ยเขาจะไปเปิดเผยธรรม ไม่อนุญาตผมต้องอาบัติทุกกฎไง ผมจำต้องอนุญาตเพื่อไม่ต้องอาบัติไง แล้วถ้าถามว่าก็ท่านแน่จริงท่านไม่ต้องกลัวอาบัติท่านต้องอาบัติแล้วท่านก็อยู่ได้นี่ท่านเสม ถ้าลูกพี่ต้องอาบัติลูกน้องในวัดก็บอกว่า หลวงพ่อต้องอาบัติทำให้พวกผมอยู่ด้วยไม่ได้นั่น ท่านเป็นใครไม่สำคัญถ้าท่านต้องอาบัติพวกผมบอกให้ท่านแก้ท่านไม่แก้พวกผมอยู่กับท่านไม่ได้ อย่างหนึ่งคือไล่ท่านหนีอย่างหนึ่งคือพวกผมหนีไปมีเท่านั้นมันอยู่ด้วยกันไม่ได้เพราะท่านต้องอาบัติ ลูกศิษย์ผมอ่ะเป็นอย่างนี้ผมจำต้องทำตามพระวินัย ไม่ใช่กลัวไม่มีที่อยู่ ผมคนเดียวไปอยู่ไหนก็ได้ไม่อดกินลาภไหลตามบึ้มบึ้มเลยตอนนี้ แต่ว่า ผมจะต่อให้ศาสนาอย่างต่อไป ฉะนั้นการที่กำลังค้นหาว่าประชุมกันใครจะเป็นคนไปวัดสามแยก ถ้าจะไปหรือถ้าจะมาเพื่อจะมาคุยสนตะพายให้ผมเลี้ยวไปตรงนั้นเลี้ยวไปตรงนี้ ผมไม่เอานะอย่าเอามายศพระธรรมพระถีบอะไรนั้นผมไม่เอา แต่ละปัดอันนั้นนะผมไม่เอา ผมมีของผมอยู่พอได้ใช้อยู่เนี่ยเอาไปไหนอ่ะ เอาไป มันไล่ยุงได้เนี่ยเดี๋ยววางไว้เนี่ยมันหายอ่ะ ฉะนั้นกำลังคุยกันอยู่นั่นไม่ต้องหรอก อย่าวางแผนเลยว่าจะเอาพระที่รู้จักกันกับผมนะมาเจรจาผมไม่ฟังเขาหรอก คือเจรจาต้องไปตามหลักธรรมวินัยอย่าคิดเลยว่าจะมาให้หนีจากแนวทางที่เป็นพระวินัยเนี่ย ผมไม่ไปเด็ดขาด เรียนพระคุณท่านทั้งหมดที่คุยกันอยู่เมื่อวานซืน
พ่อรู้ได้ไง
ไม่ต้องมาหาหรอกผมไปด้วยไม่ได้ แต่ถ้าจะมาถือธรรมถือวินัยด้วยกันเนี่ย พวกท่านก็โละมันซะ เช่นมีเงินเท่าไหร่ก็เสียสละออกซะประกาศเสียสละแล้วก็ถอนบัญชีบัญเชิญโละหมดโยนเข้าใครจะเอาไปไหนเอาไปซะบัญชีนั่นน่ะรัฐบาลเขาจะได้ยึดเงินเข้าไปพัฒนาประเทศฉะนั้นเลิกวางแผนกันได้แล้วที่จะเอาใครมาจูงจมูกผมให้ไปเป็นควายเหมือนกันค่ะผมไม่เอาจำไว้ แต่ถ้าวางแผนว่าจะออกยังไงพระกำลังผิดวินัยเต็มประเทศอยู่เวลานี้ ผมแนะนำให้แล้วไง เนี่ยแนะนำให้แล้ววันนี้ วินัยอ่านมาเหมือนกันอย่าบอกว่าโทษเล็กโทษน้อยนะต้องอาบัติทุกกฎอย่าคิดว่าน้อยนะ อย่าคิดว่าน้อย เราเตะปากกันสักสามป้าบยังไม่หนักเท่าต้องอาบัติทุกกฎ ครึ่งเดียวไม่ต้องเอาเต็มตัว เนี่ยมันต้องเต็มตัวต้องครึ่งไม่มีอ่ะ พูดเหมือนกันแหละ ฉะนั้นอาบัติเป็นอาบัติโทษเป็นโทษโถมีโทษแน่นอน จะให้ไม่มีไม่ได้ไม่รับไม่ได้ แล้วอย่าส่งมันมาอีกไอ้ผีอำนั่นน่ะ มันจะมาคุยโน้มน้าวให้ ทำยังไงเพื่อจะให้อยู่ด้วยกันได้ เฮ้ย อยู่ด้วยกันอะไรตอนนี้ก็อยู่ประเทศไทยอยู่ด้วยกัน ใครจะถือลัทธิไหนนิกายไหนก็ถือไป แต่ถ้าคิดว่าฮะท่านเสมพูดแบบนี้ มันเสียรายได้เอาพวกท่านก็ขึ้นป้ายหน้าวัดสิ นำเงินมาถวายเพื่อจะสร้างอันนั้นอันนี้ก็ขึ้นไว้สิ แต่ในบรรดาลูกศิษย์ผมก็จะขึ้นตามบ้านเขาไง หยุดทำลายพุทธศาสนาหยุดถวายทองและเงินแด่ภิกษุสามเณรมันเป็นหน้าที่ที่เขาต้องทำ ส่วนพวกท่านอยากทำหน้าที่ผิดวินัยทำไป ผมรู้อยู่แล้วว่าพวกท่านแน่อยู่แล้ว เพราะมันด้านเกินที่จะแก้อยู่แล้ว ก็ทำไปทางนั้นก็ประกาศหาเงินไป ส่วนทางนี้ก็จะประกาศว่าถวายเงินมันบาปตามพระธรรมวินัยมันก็แค่นั้นเอง ใครประกาศไปยังไงโยมเขาชอบยังไงเขาจะเข้าไปเองหรอก ไอ้ชอบไปนรกมันก็ชอบมันเดี๋ยวมันก็ไป มันมีอยู่นะ อย่ากลัวเลยว่าจะเสียรายได้ไปตลอดไม่เป็นหรอกคนไทยไม่เข้ามาเรียนอันนี้หมดหรอกเชื่อเถอะชาวโลกไม่เข้ามาหมดหรอก อย่างนั้นแหละเลอะเทอะ ยิ่งแล้วมาเจอเจ้าอาวาสเสียงว่าอย่างผมเขายิ่งเบื่อ อย่าตกใจเลยท่านทั้งหลาย และถ้าใครจะมาขอคุยกับลูกศิษย์วัดสามแยกแต่ยังไม่ขอเจอกับอาจารย์นั่นมาได้มาเลย ถ้าอยากเจอ แต่ถ้าจะมาคุยดึงกันไปให้ผิดวินัยด้วยอย่าลืม พระหนุ่มๆเด็กๆในวัดนี้จะถอนงอกพวกท่านเกลี้ยง ถ้ามาคุยกันน่ะ ก็คุยไปตามวินัยได้ แต่ถ้าคุยเลี้ยวออกหนีวินัยไม่ได้ ถ้าจะไม่ให้คุยเรียกอันนี้กลับคืนไปหมดเผาให้เรียบ อย่าให้เหลือ แล้วมาตกลงกันใหม่ได้เลยเพราะหลักฐานมันหมดไง ผมไม่กลัวเหมือนกัน
ทั่วโลกเลยหลักฐาน
แต่ต้องเผามาหมดนะ
ทั่วเลย
เผาหมดเลย100 กว่าประเทศ และ VCD ก็เรียกเผาหมด และ CD-ROM ที่บรรจุพระไตรปิฎกไว้เปิดอ่าน เรียกคืนเผาให้หมด จนหาไม่ได้แล้วทีนี้หาหลักฐานไม่ได้ <laughs> พระเสมก็จอด แต่ตอนนี้หลักฐานมันเยอะอยู่พระพุทธเจ้าตัดอะไรไว้มันยังเห็นเป็นลายลักษณ์อักษรยังเห็นเป็นริ้วเป็นรอย โอ้หักล้างไม่ได้หรอก ผมทำไม่ลง ใหญ่แค่ไหนมาคุยผมก็ทำให้ลงไม่ได้ ถ้าคนทั้งประเทศนี่ไม่ให้อยู่
แน่มาก
ผมก็จะไปอยู่ประเทศที่เขาให้อยู่